Fight till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ผมจูล่งChannel แล้วก็เราอยู่ในรายการจูล่งรีวิวนะครับ วันนี้พวกเราจะมารีวิวของเล่นที่ผมไปซื้อมาจากสภาเหล็กนะครับ ตัวล่าสุดเลย ก็คือ Jet Jaguar นั่นเอง ภาค Singular Point นะครับ อันนี้เป็นลายของเล่นของ SH Monster Art นะครับ ซึ่งเป็นลายที่ผมชอบมากที่สุดเลยลองมาจาก SH Figuarts ก็ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมซื้อเป็นลายของ SH Monster Art นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อ SH Figuarts ต่อ งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม unbox กันเลย เอาจริงผมแกะกล่องนั่นแหละ แกะออกมาถ่าย insert นะครับ โอเครอยแกะของเจ็กฮู้หรือคนบ้าของเรานั่นเอง นี่ โหมาดูใบคู่มือเลยไง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เมื่อกี้เกิดการขัดข้องทางเทคนิคนะครับ อันส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ part เปลี่ยนมือของเจจากัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องพลังงานของเจจากัวนะครับ ที่จะใส่อยู่ในอนิเมะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของคุณกินธรรมะ
คุณกินธรรมะ
เอ้ย ยุนอลิคาวะ หน้าตาเหมือนกันไปหน่อย โอเคครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใบพัดของเจจากัวครับ ตอนสุดท้ายที่มันใส่เพื่อจะบินไปหากอซิล่านะครับ แล้วนี่ก็หอกคู่ใจเจจากัวนะครับ ที่ทำมาจากเขาของแองกิลัส เขาทำมาแล้วก็พ่นสีแล้วก็เอามาใส่กับแท่งเหล็กอันนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นหอกของเจจากัว เป็นไร เป็นไร อะไรของเขาอะ โอเคแล้วอันนี้ก็ครับก็เป็น ส่วนที่ทุกคนต้องระวังนะครับถ้าซื้อมาเนี่ยก็คือ ใบหูของเจจากัวนะครับที่เปลี่ยนให้มันเป็นใบหูแบบเปิดนะครับ อันนี้เป็น ใบหูแบบปิดนะครับที่มันใส่อยู่ตลอดเวลานั่นแหละ โอเค แกะออกมาดูเลยครับโอเคงั้นเราก็เอามาดูที่
และนี่นะครับคือคู่มือ ของ
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เริ่มจากขาตั้งกล้องอีก
มันคือคู่มือของเจโตจากา
เจ็ดจากัว
เจจากัวนะครับของจูลงเด็กๆทุกคนที่ได้ของไปเนี่ยต้องอ่านรีวิวตามนี้กันนะครับว่ามันเล่นยังไงได้บ้างทำอะไรได้บ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการ พังแตกสลายเป็นผุยผงขึ้นมาก็ได้
โอ้โหคู่มือ
นี่คือใบพัดของเจโตจากานะครับเจจากัวที่มันจะสามารถ หมุนได้
ไม่ใช่ดีดอยู่ดีว่าหักออกมา
ปรับองศาของการบินได้เวลาบินแบบว่าเหมือนเครื่องบินเงี้ยแบบล่อนลงแบบ แล้วก็เบรกแอส อย่างเงี้ยครับ
ขายเครื่องบินยุคโบราณใช่ไหม
อยากให้เห็นหน้ามากเลย
ดูนี่ ดูนี่เห็นไหมดูสามารถแบบกระพือปีกเป็นนกก็ได้เวลาบิน
ระวังกระพือปีกกระพือปีกไปมาอยู่ดีหัก
โอ้โห
นี่นะฮะแล้วก็ล่อนว้าว จบไปอันนึง
อย่าถ่ายติดหน้าป่ะ
แล้วทีนี้เราก็มาดูที่เจ็ตจากัวกลัวกลัวกลัวปากกันไปเลยนี่นะครับเจ็ตจากัว
ติด โอ้โหทำไมมันขึ้นสนิมเนี่ย
ไง นี่ดู weathering ดูการ weathering ของเขา ดูสิ
สวยใช้ได้เลยนะเนี่ยครับ การลงสีนี่ผมให้เยอะเลย
นี่มีสายไฟด้วย
นี่เขาเก็บรายละเอียดสายไฟนะครับเหมือนในอนิเมะเลย
ดูโชค
ขนาดโชคสปริงตรง เท้าเนี่ยตรงขาเนี่ยมันยังเก็บรายละเอียดดีมากเลยครับ
นี่แล้วดูนี่เวลางอแขนนะงอข้อศอก งืดเฮ้ย งืดเฮ้ย
แล้ววัสดุตรงนี้นะครับวัสดุตรง
ใช่
ศอกแล้วก็ตรงไหล่มันนะครับมันจะเป็นวัสดุยางนะครับ ก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ
มันยางจริง
ไหนกันขอลองจับ
นี่ลองจับดิเห็นปะยาง
อุ้ยยางเลยอ่ะ
แล้วก็ทำท่านี้ตึงเอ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 
นึกว่าพลาสติก
sexy lady อบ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 ปากกังน้ำสาย
เฮ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์
เอาเหรอ
เออ
โอ้ยเมื่อไรแต่กูลองลบเลยก็ติดแล้วเนี่ย
โอ้ย
เห็นปะ เฮ้ ดูนี่ดูท่า โอ้โหท่ากระโดดนี่โอ้
โอ้ย
จ้า โอ้ แหก
เอาแหก
ดูดิเห็นปะ ขางอได้ขนาดนี้คิดดู เจ๋งขนาดไหน
มาดูรายละเอียดอะไรกันนิดหน่อยนะครับ จัดท่าอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย นี่รายการจูด้งรีวิวจะกลายเป็นรายการตลก6ฉากซะแล้ว โอเค อ่ะ นี่นะครับ ตรงแถวเอวมันเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆกับวงล้ออะไรสักอย่างนี่แหละครับ สามารถเอนตัวได้นะครับ จะดูแตกต่างจากSH MONSTERS ART ทั่วไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกเลยครับ ที่แบบทำวัสดุได้แตกต่างจากตัวอื่นครับ นับจากเมกากอซิล่าของคิริวแล้วก็ เมกากอซิล่าของ Legendary แล้วนี่ครับ นี่เอียงตัวได้นะครับ เหมือนอนิเมะแล้วแบบนี้ด้วย ส่วนตรงเนี้ยหลายคนอาจจะหงุดหงิดนะครับ ว่าทำไมมันไม่ตรงขึ้นมาเหมือนของไอรอนแมนซึ่งเอาจริงๆนะครับ ถ้าอยากให้มันตรงก็ ทำนี้ครับ แต่ต้องจับตรงนี้เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นถ้าเราจับตรงนี้เราเอียงอ่ะ มันอาจจะเกิดการหักได้นะครับ หรือการหลุดนั่นเอง ทุกคนต้องค่อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย แกมายังไงเนี่ยยุน โอเคต่อ
Why are you gay?
โอเค แบบนี้เลย แล้วถ้าเราเอาหอกมาใส่มันน่าจะดีกว่านี้นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ โห ไม่แตกก็ดีแค่ไหนละ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ ผมก็หงุดหงิดนิดหน่อยที่ทำไมไอ้ตรงนี้ว่าไม่มาเป็นศอกตรงนี้ ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ยังเท่เหมือนเดิม นี่อันนี้เป็น ข้อต่อนะครับ ก็หมุนได้ นี่ แต่ตรงเนี้ยผมเห็นในคู่มือเขามีรูปว่ามันถ้าเราอ่ะเอ็นไอ้นี่จนเกินไปอ่ะ ถ้าเราไม่ระวังครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะยางก็จะหลุดออกมาเลย ซึ่งเขาเขียนว่า warning นะครับ คือเตือนคำเตือนนั่นเอง ว่าอย่าหาทำ อาวุธคู่ใจฉันมาตอนไหนวะเนี่ย โอเค ต่อ ข้างนี้ก็จะเป็นอันเดียวกันเลยครับ ก็จะมีข้อต่อที่เหมือนกันเป๊ะเลย ส่วนตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นยางนะครับ ก็จะเป็น พัสดุแบบ ที่ SH MONSTERS ART ไม่เคยทำมาก่อน หรือเคยก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เป็นพลาสติกเฉยๆนะครับ เอาจริงควรจะเป็นยางนะ แต่ก็ไม่เป็นไร พลาสติกก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ใบหูของเจจากัวครับ ซึ่งสามารถเปิดออกมาเป็นเสาอากาศได้ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนด้านหลังของเจจากัวก็จะมีนี่เลย อันนี้คือที่ใส่กล่องแบตเตอรี่พลังงานที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้ครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีขาวๆ นี่นะครับ นี่ ก็จะเอาใส่กันได้เลย แต่ยังไม่ใส่ให้ดู ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เปิดเพื่อให้เอาที่นั่งของยุนอาริคาวะที่เมื่อกี้ เจกฮู้เขาเอามาลอยเล่นนะครับ เป็น คอปเตอร์ไม้ไผ่เลย นี่ แล้วถ้าเราจะเอามาใส่นะครับแล้วก็แกะเอานี้ออกครับนี่ มันก็มีที่แกะอย่างเงี้ยก็แกะออกมาแล้วก็ เอาที่ขีดนะครับนี่ที่ขีดมันจะมีที่ใส่ตรงนี้นะครับก็ใส่ไปแต่อันนี้ยังไม่แกะออกมานะครับส่วนวัสดุตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อต่อที่สามารถ เอียงไปข้างหลังแล้วก็เอียงไปข้างหน้าได้นะครับ แต่ต้องระวังนิดหน่อยนะครับระวังสายยางมันหลุดนะครับ แต่ไม่ใช่แค่ว่าเราจะเอียงแต่ตรงนี้ได้อย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็สามารถเอียงได้นี่ เอียงได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงเท้านะครับก็สามารถ เปิดอย่างนี้ได้แล้วก็ เอียงเท้าแบบนี้ ไป ซ้ายไปขวาได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาข้อเท้ามันอะมาพับเก็บแบบนี้ได้นะครับเวลาเราจะเก็บใส่กล่องแพ็คอะไรเงี้ย ข้างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนแขนนะครับเวลาตรงเนี้ย เราสามารถถอดมือนี้แล้วก็เอามาเปลี่ยนมือที่เป็นอ c เซสซอรี่มันได้นะครับมาเจ๊กฮูเอามาให้ดูสินี่ มือ accessory มือ accessory มือ accessory
อุ้ย
ระวังง่าย โอเคทุกคนโอเคเมื่อกี้ตัดนะครับเมื่อกี้ตัดโอเค ตรงนี้ครับก็จะเป็น มืออ c เซสซอรี่ของมันนะครับก็จะเป็นมือชี้ หรือเปล่าหรือชูนิ้วกลาง
แกน่ะไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันอย่างนี้นะไอ้ตูด
แล้วก็อันนี้ก็เป็นมือกำมือนะครับไอตอนที่มันใช้สู้กับกอซิลล่าในตอนที่13
เดี๋ยวมันต่อยเปี้ยงเลยนี่นะ
แล้วก็ สามารถถือหอกได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะโชว์ขั้นตอนนอนมันถือหอกให้ดู
และนี่นะครับคืออ c เซสซอรี่ทั้งหมดที่มี ก็จะมีขาตั้ง เวลาบิน เสาอากาศ
อันนี้ต้องระวังนะครับทุกคน
ระวังหายนะเพราะมันชิ้นเล็กมากเวลาบินมันจะมีเสาอากาศนี้ขึ้นมาที่หูข้างๆหู
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ
อันนี้คือกล่องใส่คนเหมือนไอเนี้ย
ไม่ใช่กล่องใส่คนกล่องแบตเตอรี่
อ้าวไม่ใช่หรอ อ๋อเหรอแต่คุณคิดว่ามันเหมือนไอ้นี่ในอะไรนะดาบพิฆาตอสูร
ฮะมันนั่นมันทันจิโร่ใส่กล่องใส่เนซึโกะ
อ๋อ คิดว่าแบบคนขับอยู่ในกล่องนี้นะ ไม่เคยดู
ตอนแรกก็มีทฤษฎีนี้เหมือนกัน
นี่แล้วก็มีมือกำเวลาต่อยกอซิลล่านะครับ อันนี้ก็มือ <laughs> ไม่มีสิทธิ์วันนี้ไอ้ตูด และนี่ก็คือมือที่เอาไว้บีบคอกอซิลล่า
อันนี้มือแบครับมือแบ
มือแบบีบคอกอซิลล่าแบบเปี้ยอย่างเงี้ย และนี่นะครับก็คือหอกแองแองกิลัส ทุกคนดูทันไหมครับ ทุกคนดูทันไหมครับ
จะชิงชก
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
เฮ้ย โอ้ accessory ทุกคนว่ามีอะไรขาดหายไปหรือเปล่าครับ
อ๋อผมรู้เลยครับอะไรขาดหายไป นี่ครับ
ยุนอเล็กคาวะ
ยุนอุริคาวุโอ้สนุกจังเลย
ผมว่าถ้าพี่นนท์เจ้าของเพจเอ็นมอนสเตอร์อาร์ตมาเห็นเขาจะช็อกไปนะว่าพวกเราเล่นกันแบบนี้ข้อต่อก็จะทำมาได้ดีมากครับ
ใช่นี่ดู ไงเจ๋งปะข้อต่อคือแบบว่าหมุนได้หมุนใบพัดได้360องศา360องศาอันนี้หมุนได้แบบ360องศา
สุด
อันนี้จูลงยังไม่เคยทำเลยครับแต่กูหัวมาทำให้ก่อนเลยเนี่ยหมุนได้360องศา
ผมไม่กล้าทำเพราะกลัว
เห็นไหมครับ
มันหักครับ
เราสามารถทำแบบหักอย่างนี้ได้หักอย่างนี้ได้หักอย่างนี้ก็ได้ครับเห็นไหมครับ
โอ้ย
นี่ครับหักอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วตรงนี้นี่
เสียว
เวลาแบบ take off มันก็จะแบบว่ามีแบบว่า แบบล่อนลง
กูอันนี้หันได้กี่องศา
เบรก อย่างเงี้ย อันนี้หักได้
หนึ่ง
90เหรอ
90มั้งใช่ไหม
90 องศา
โอเค
อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูครับเอาไว้เสียบกับอันนี้นะครับนี่ เอาไว้เสียบ
ไหนครับ อ๋อเสียบให้มันบินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในกล้องเห็นไหมครับ
เห็นครับ
นี่ครับเห็นไหม เราก็จะพาน้องเจ็ตตากัวนะครับ พาล่องมรสุมข้างบนอากาศบินโฉบเฉี่ยวไปมานะครับอย่างน่ารักนะครับเวลาเราไม่เมื่อยเราแบบร้อนๆนะเราก็ตั้งไว้เฉยแล้วก็อ๋อเย็นจังเลยเปิดพัดลมได้
ผมว่ามันพัดลมพกพานั่นเอง
มันเป็นพัดลมพกพาน่ารักน่ารักนะครับซึ่งแบบว่าเด็กๆก็น่าจะชอบเพราะว่าเวลานั่งรีวิวเลยก็จะร้อนใช่ไหมมานั่ง ไม่ช่วยเลยนะเนี่ย มันเย็นตรงไหนเนี่ย
ก็เป็นคนบอกเองนี่นะ
อันนี้นะครับก็เป็นที่ตั้งโชว์ได้ก็คือ อย่างตั้งหน้าทีวีก็ตั้งอย่างนี้เลยครับแล้วก็เราก็
ขอมาเก็บตกเรื่องยุนอาริควะกันหน่อย คุณครับเอาจริงอ่ะมันสามารถเอาออกมาจากที่นั่งได้ครับนี่
ฮะอะไรนะมันออกจากที่นั่งได้งั้นเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เอาจริงนะกัดมันเอาออกได้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวยุนก็สามารถขยับแขนขึ้นแบบนี้ได้ แล้ว
ขยับหัวได้ด้วยนะ
นี่หัวก็ใช้
เอา
กูฮู้ครับ
เอาขยับไม่ได้
เดี๋ยว
กูฮู้ครับ
ขยับไม่ได้ครับ
ทำไมยุนเป็นตัวสีฟ้าครับ
นั่นสิครับ
เป็นเอเลี่ยนหรือไงครับ
เขาเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าครับจูโล่ง
เอาจริงเขาไม่ได้ลงสีนะครับซึ่งหลายคนก็หักคะแนนตรงนี้แหละแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าคนนี้จะเป็นคนลงสีให้พวกเรา
ถึงแม้เขาจะดูตลกก็ตาม
เขา ทำสีให้เมกากอซิล่าเลเจนดารี่งานจีนผมนะครับ
ซึ่งออกมาเป็นยังไงครับ
ซึ่งออกมาเป็นเดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปครับ นี่ขาก็จะขยับได้เหมือนกันนะเข่าก็ขยับได้ครับ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นที่เสียบกับ
เฮียรู้ป่ะเก้าอี้บอกว่าอะไร
ตัวเก้าอี้นะครับ ใครมันแอคท่าจะกลัวมันเนี่ย ท่าอุบาทมาก ใครมันแอคตา โอ้ยสงสารจังเลยมา
จบเลยแต่หุ่นได้กลายเป็น ตัวม้าเลยไม่รู้
โอ้ย
จูลงไปจับแต่จักก็แจ็คท่าอย่างนี้ล่ะ
ไม่เอา โอ้ย ถ้าพี่บีมคนพากย์เสียงเจ็ตจากัวมาดูคลิปนี้ล่ะ
ฮะ พี่บีมคนไปพาเสียงเจ็ตจากัวเหรอเนี่ย
คนละคนกับที่พี่บีมที่เล่น GTA กับเรานะครับพี่เมื่อกี้พี่อนนท์เขากิน
อ๋อ
เห็นอะไรกูเห็นตูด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 ใช่ไหม โอเค แล้วก็ เรามาใส่มือแบบกำปั้นให้มันกันเลยนะครับนี่ เอา ยุนมายังไง นี่นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนี่ โหกำมือเท่มาก ก็อันนี้เป็นท่าตอนมันใช้ท่าคาราเต้กำลังสู้กอซิล่า นี่ อย่างเท่เลย โอเค เรามาดูอย่างอื่นนอกจากมือบ้างนะครับ มาข้างหลังมันอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันใส่ได้นะครับ นี่เรียกร้องความสนใจให้ไปใส่หอกก่อนใช่ไหมเนี่ย เอาเลย เอาละ ทำไม <coughs> โอเคมาทุกคน ใส่ แบตเตอรี่มันโอเคครับใส่ได้แล้วนะครับ นี่ ยังสวยเลยตอนใส่แบตเตอรี่เหมือนในอนิเมะเป๊ะเลยครับ
หักอีกแล้วเฮีย
ขาหัก
สงสารยุนมากเลย
บุคลิกที่สอง
เกิดมาในร่างนี้
เอาละ มา นี่เวลา เราใส่หอกให้เจ๊จากวนนะครับเราก็ต้องถอดตรงนี้ออกมาก่อนนะครับเรา ถ้าเราจะเสียบให้เข้าอ่ะเราก็ต้องดูนะครับว่าล็อกมันเข้ากันหรือเปล่าแล้วเราก็เสียบกับมันเลยนะครับนี่แล้วก็เสียบเข้า แบบนี้ไง โอเคมาลองเสียบให้เจ๊จากวนกันเลย ค่อยๆเสียบนะครับ นี่ แล้วเราก็ มาดูล็อกมันดีๆครับ เอาจริงเราจะใส่ข้างเดียวหรือใส่สองข้างก็ได้นะครับ นี่โอ้โหใครบังอาจมาเปิดไฟตรงนี้เนี่ย ผมลองข้างเดียวก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไอ้นี้ให้สองข้างโอเคเรียบร้อย มาครับ นี่อุ้ย หอกหนักกว่าตัวเจ๊จักว่าหอกอย่างหนักเลยครับทุกคน ซึ่งพี่นนท์นะครับเจ้าของเพจ SH Monster Art Thailand Collector จะส่องเยอะไปไหนเนี่ย นี่ เขาเตือนมาว่าอย่าให้ถือหอกเยอะนะครับเพราะว่าไม่งั้นข้อต่อตรงแขนนะมันจะหลวมได้
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะหอกหักนะครับ
หอกหัก นี่ อ่ะแล้วเราตั้งท่าให้มันยืนแบบถือหอกนะครับเหมือนในอนิเมะเลยโอเคค่อยๆค่อยๆแอคท่าเจจักว่าแกใหญ่เก่งดิ คนดูดูอยู่นะเฮ้ย
พูดถึงแอคท่าแล้วก็นึกถึงท่านั้นเลย
นี่
ตื่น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 
นี่นะครับ
ตื่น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 
ตกลงนี่มันเพลงก็อดซิลล่าหรือเพลงอะไรเนี่ย
ตึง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  ว้าว
โอเค
สวย
สวยมากนะครับ
สวย
ตอนถือหอก
อุ้ย
อุ้ย เป็นภาพเดียวกันกับในอนิเมะเลยครับตอนเขาถือหอกแบบเนี้ย คือแบบสุดมาก
I'm sorry I'm sorry
แล้วก็นี่นะครับ เราจะมาให้ดูตอนที่เขาถือหอกสองมือด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำให้มันถือสองมือนะครับอ่ะ เราดึงเนี่ยออกมาก่อน โอเค แล้วเราก็เอาให้มัน ยาวออกมาแบบนี้ แล้วก็ ใส่มานะครับ ดูด้วยนะครับว่าใส่ถูกข้างหรือเปล่า นี่ นะครับแล้วก็ค่อยๆใส่เข้ามา ระวังหักนะครับโอเคนั่นแหละ แล้วก็ อ่ะ นี่เอาหอกนะครับใส่ไฟน้องสองเยอะครับ เอาหอกนะครับใส่ให้ตรงกับล็อกนะครับ นี่เรียบร้อยโอเคตรงกับล็อกแล้ว เรียบร้อยแล้วครับทุกคน แต่นี่คือเจ็ตจากัวครับตอนถือหอกด้วยสองมือ อย่างเท่อะทุกคน แนะนำนะครับว่าถ้าใครซื้อ Godzilla Ultima SH MONSTERS ART แล้วอะตัวต่อไปที่ควรซื้อคือไอ้นี่เลยครับ เจ็ตจากัว โอ้เพิ่งสังเกตแน่ ตามันเป็นใสมากเลยตาน่าทำจากอะคริลิกไม่ก็กระจกนะ นี่ยุน คุณมีอะไรให้ผมทำไหม
ไม่มีหรอกตอนนี้ มีแต่ขี้เท่านั้นที่จะให้นายล้าง
ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยครับเราก็จะมาดูตอนเจ๊จักว่าเขา ใส่ ที่บินเลยนะครับ นี่ ที่บินก็สามารถ กระพือปีกได้คล้ายๆนกเลยฮะอ่ะ ลองใส่เลย ก่อนจะใส่นะครับทุกคนต้องถอดอันนี้ออกมาก่อน นี่นะครับ ถอดออกมา แล้วก็ ใส่ นี่ครับ ค่อยๆใส่นะครับ อ่ะ อุ้ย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  โอเคใส่ได้แล้วนะครับทุกคนนี่อย่างเท่ อ่ะแล้วเราก็มาดู ยุนอาริควะกับเก้าอี้ของเขากันบ้างนะครับ แล้วเราวิธีการใส่นะครับทุกคนดึงนี้ออกมา นี่ มันจะเป็นรูแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอายุนมาใส่กับเก้าอี้ก่อน อ่ะ ยุนมา นี่ครับ อ่ะ ใส่ อุ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วก็ เอา <laughs> ยุน แกเอาตูดแกเสียบกับเก้าอี้สิ
ทำให้ครับ
เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องแล้วครับ
ยังครับ
เรียบร้อยแล้วคุณ
ต้องอย่างนี้ครับ
คุณครับมันเรียบร้อย
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
โอเค
นี่นะครับ
เอามาเลยครับ
ปุ่งใจยานะโมปุ่งใจยา
ก็จะเป็นตอนยุนนั่งบนหลังเจจักกวนครับ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยให้เจ๋งฮู้ไปทำสีให้ใหม่ เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้กอดเซนลา
นี่นะครับเราต้องเอา เวลาจะใส่หูมันตอนเป็นเสาอากาศตอนบินใช่
อ๋อเออใช่
ตอนเป็นเสาอากาศตอนบินนี่แต่ต้องระวังหายครับเพราะชิ้นส่วนเล็กมากนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง แล้วก็นี่ครับดึงมาอีกอันหนึ่ง
น่ะ
แล้วก็ นี่ครับใส่เลย
ต้องดึงเลยอ่ะ อ๋อเหรอ
แล้วก็นี่ครับใส่ไปเลย นี่
เฮ้ยเชด
หัวตอนบิน
โอ้ทำได้ด้วยเหรอเนี่ย
เอ้า อันดำได้อยู่แล้ว นี่นะครับ
เก็บรายละเอียดดีเหมือนกันนะ
ใช่
จะเสียบเข้าไหมนะ
เอาจะเสียบเข้าไหมนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราเสียบเข้าแล้วนะครับ โอ้ ทำไมหูมันแปลกแฮะ
นั่นสิ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เจจักกัวตอนเป็นร่างบินแล้วครับ นี่ โหอย่างเท่ แล้วก็เอาจริงเราทำท่าให้มันบินได้ครับโดยใช้ขาตั้งอันนี้แหละซึ่งเอาจริงมันมีที่เสียบอีกที่หนึ่งครับเป็นรูตรงนี้เลยตรงตูดเจ็ตจากัว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำท่าบินมันกัน เอาละครับทุกคน ตอนนี้ เราจัดท่าให้มันเป็นท่าบินเรียบร้อยนะครับต้องใช้ขาตั้งนี่นะครับแต่กว่าจะจัดได้ต้องใช้เวลานิดหน่อยครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นยุนอลิควะนะครับเฮ้ยน้องกวน นี่ ถ่ายอินเสิร์ตแบบงบน้อยหน่อย ค่อนข้างเท่มากนะครับตัวนี้ แนะนำนะครับตัวนี้ถ้าใครเห็นในคลิปผมซื้อมาในราคา 3,000 ถ้วนนะครับพี่เขาลดให้ใจดีมากครับเขาบอกว่าลดให้ในราคาแบบโปรโมชั่นพิเศษนะ มาทันโปรโมชั่นโชคดีมากเลย
เท่าไหร่นะเฮียจำไม่
ก็ตอนแรกมัน 3,500 ใช่ไหมพี่เขาลดให้ประมาณ ตอนแรกพี่เขาลดให้ 3,300 แล้วทีนี้ พอพี่เขา เต็มที่ก็เลยขอต่อราคาให้ 3,000 ถ้วนได้ไหม ปรากฏว่าพี่เขาใจอ่อนเพราะว่าเป็นตัวที่เฮียเก็บเงินซื้อเอง ก็ถือว่าคุ้มครับตัวนี้คุ้มแนะนำเลยครับถ้าใครอยากได้ Head Monster Art ตัวไหนก็แนะนำตัวนี้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเทียบกับไคจูตัวอื่นนะครับที่ผมมีนะครับพวก Head Monster Art ที่เหลืออ่ะขึ้นรูปมาให้หมดเลย
東西南北天気。
ก็ประมาณนั้นนะครับที่ผมเอามาให้ดู แล้วก็ ถ้าใครอ่ะครับอยากให้ เอาไปสู้กับ Godzilla Ultima นะครับก็ จัดได้ตามสบายเลยครับเพราะว่าคุ้มมากครับแล้วก็เข้ากันมาก บอกเลยว่า ถ้าเอาสองคนนี้มันยืนคู่กันแบบยืนแอคท่าสู้กันเนี่ยก็ถือว่าเท่มากครับแต่ผมขาด ลาดอน Singular Point ไปซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่อินกับ Godzilla Ultima แล้วก็ Jet Jaguar แค่2ตัว แต่ ผมก็เอางาน soft vinyl ของ ของ แองกิลัส Singular Point มาให้ดูนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับที่รูปที่ผมขึ้นให้ดู ก็ ประมาณนี้นะครับกับการรีวิว Jet Jaguar นะครับของภาค Singular Point และถ้าใครชอบนะครับ อยากให้ผมกลับมารีวิวไคจูตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้จูล่งChannel แล้วก็ พรรคพวกทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเจ็ตจากัว